การจัดการเรียนการสอนพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ โรงเรียนพัฒนาต้นน้ำที่ ห้า ขุนวาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต สี่ โดยวงจรชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี Circle การวางแผน Plan ผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ ครูผู้สอน ร่วมวางแผนงาน ต่อโครงการออกแบบกิจกรรมการพัฒนาที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ใน สาม ด้าน หนึ่ง ด้านวิชาการ สอง ด้านอาชีพ สาม ด้านทักษะชีวิต พัฒนาสมรรถนะผู้เรียน โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศรอบด้าน นำแผนการเรียนรู้ไปจัดการเรียนรู้ ดู แบบเชิงรุก Active Learning และการเรียนรู้แบบร่วมมือรวมพลังในห้องเรียน Collaborative Learning เป็นการร่วมมือและการสื่อสารสองทาง เพื่อช่วยกระตุ้นและบังคับให้เด็กเกิดการเรียนรู้ ช่วยฟื้นฟูความสามารถทางการเรียนของเด็กช้า นักเรียนที่มีความสามารถอยู่แล้วยิ่งสูงเพิ่มขึ้น ครูสนับสนุนให้เด็กๆ เรียนรู้ซึ่งกันและกันแบบกลุ่มเล็กๆ ที่มีจำนวนไม่เกิน สี่ คน ผ่าน Sharing Task และงานที่ท้าทายมีความหมาย เน้นการแก้ปัญหาร่วมกัน มีการเปิดห้องเรียน Open Classroom ให้ครูคู่พัฒนาเข้าเยี่ยมชั้นเรียน และสังเกตการสอนในชั้นเรียน C เป็นการสร้างความสัมพันธ์แบบเรียนรู้ซึ่งกันและกันกับคู่พัฒนา โดยมีผู้เชี่ยวชาญ ผู้บริหารสถานศึกษา ศึกษานิเทศ ร่วมสังเกตทำให้ครูผู้เปิดห้องเรียนได้พัฒนาทักษะเรียนรู้ในเชิงความคิด เรียนรู้ในการใช้ชีวิตและความอ่อนไหวของความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น ครูผู้สังเกตห้องเรียนได้ฝึกการคิดอย่างลึกซึ้งจากคำตอบหรือว่าแบบฝึกหัดของนักเรียน ผ่านการสังเกต การเปิดชั้นเรียนทำให้ครูได้สังเกตข้อเท็จจริง จากการเรียนรู้ของเด็กในห้องเรียนที่ไม่ใช่การให้คำปรึกษาและการประเมินการสอน แต่เป็นการสะท้อน
Reflection.
การเรียนรู้ของเด็ก เป็นหลักวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ที่สามารถพัฒนาทั้งครูผู้สอนและครูผู้พัฒนา ทำให้ได้กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล สามารถพัฒนาผู้เรียนให้มีสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่